เฮ้ยมันคืออะไรกัน ดูกันเลย เฮ้ย PUBG New State มันน่าเล่นมากเลยนะ ดูสิ โอ้ว้าว ว้าว เฮ้ย มันไม่ใช่ PUBG ที่ฉันเคยเล่น นี่ PUBG ใหม่
ว้าว
โอ้ PUBG เฮ้ย ต้องโหลดมาเล่นแล้ว คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ PUBG ไอสัตว์ PUBG พม่าก็มี นี่ไง New Stairs เอ๊ะมาแล้วเว้ย การ์ดทอง เอาว่ะแบงค์แม่งน่าสนใจว่ะเฮ้ย แบงค์ฮัลโหลแบงค์
ไอ้เหี้ยแม่ง ห้ามมาได้โหลดทรัพยากรเนี่ย
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ PUBG Mobile ซึ่งตอนนี้เรามีแขกรับเชิญนั่นก็คือเพื่อนแบงค์แบงค์
เป็นไง
ทักทายดิทักทายดิทักทายคนดู
ไอ้โย่
<laughs> เพราะว่านี้ผมมีเพื่อนที่จะมาร่วมสมรภูมิรบ เอ้
นี่
ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เป็นผู้หญิงแต่กูไม่
สายโหดสายโหดกระโดดถีบ
เดี๋ยวเปลี่ยนเน็ตก่อน การโหลดทรัพยากรมาเปิดเลิกเตยเฮียแม่งคุย แม่ง คุยเฮียแม่งอัปเดต Play Store เนี่ยซัดใช้พื้นที่แม่งแค่200เอง คุยหมาเฮียแม่ง
มึงคิดว่าเราจะชนะไหม
โอ้ ยชนะไอ้สัตว์ก็หมดแรงเท่านั้นไอ้เหี้ย
เราจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีแบงค์ เฮียแม่งกูรอแต่มึงเนี่ยไอสัตว์
มา เฮียแลกไอ้สัตว์โอ้ โอ้ประตูควายนี่คิงกับเปิดแล่เหี้ย แม่ง ไอ้ควายเหี้ยบังหน้าต่างเหี้ย
กราฟิก
เฮ้ยติดหน้าต่างไอ้สัตว์
ยังไม่เปิด
สำเร็จไม่ได้เฮ้
ใช่
เดี๋ยวพาไปแว่นเหี้ยรถอยู่ไหนวะ
เชี่ยแม่งเอ้ยกูเจอคน
เฮ้ยกูเจอคนลอยเหี้ย ไอ้กูโดนลอยกูโดนลอยเหี้ยโอ้เฮ้ยอย่าลอยกูดิเหี้ย โดนลอยเฉยสัตว์กูมองไม่เห็นเฉยนะไอ้เหี้ย
เจอคนกูเจอคน
เฮ้ยชุบดิ เฮ้ยมึงมีเหรียญไหมมีเหรียญไหมสัตว์ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ไอ้ยิงว่าวเหี้ย เน็ตลนเน็ตลน
เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไป กล้าชิงกันอ่ะ
มันโดนกูเฮียกูจะตาย
โอ้
โอ้เฮียกระสุนมี3 นัดเนี่ย
แต่แล้วออกเลยเหี้ย
โอ้ตายโอ
เออมันยิงอ่ะยิงอ่ะ
้ เย็ดเฮียโคตรเท่ ว้าว เชดแอนิเมชัน จับหมวก ลีลาเว้ยแบบพอละ
เฮียเต้นได้ ไปกดเลย
ไป กดพร้อมดี
กดตรงไหนวะเอาอยู่นี่สัตว์
<laughs>
มาเฮียจะมาขอได้ก็แฉลงอันเดียวมาเอาหน่อยไปเฮีย
ใช่ไหม ทุบใครยังไม่ตายเลยแต่
โว้ย แม่ง กูได้แฉลงอันเดียวเฮียแม่งปืนวอกนี่ก็ยิงใครมาตายสักคนเลยสัตว์มันมีปืนกลกูมีปืนแก๊ปไอ้เฮียกูเอาอะไรไปสู้ไอ้สัตว์ เออเอาหมดเนี่ยแหละไอ้สัตว์แม่งดีกว่ามันได้เล่นไป บ้านแต่ละหลังหน่อยเฮียกูลงไปทางใดก็มีก็คนไอ้เฮีย
ดำน้ำแม่งเลยแต่
กูลง กูลงห้องน้ำสาธารณชน น่ะ อ๋อกูเฮียกูกำลังจะออกหมอกไอ้สัตว์
เบอร์หนึ่ง <laughs> ยอม
ไอ้เนี่ยกูมาได้โกสัญญาไอ้เฮียมันขึ้นคนเดียวเนี่ย
ดูของ แค่ขับรถ
อ่านมาขึ้นหน่อยโอ้ยเฮียวิ่งกับจ้าเคลลี่มันมีที่ใส่วะ แล้วอีกสองคนนี่ต่างด้าวไหมนะเบอร์3เบอร์4น่ะ ยิงกูอย่ายิงกูไอ้สัตว์กระโดดข้ามกำแพงแม่งเลย
กูมีพ่อแม่
มันเด็กวัดเก่า เล่นแต่ Free Fire เฮียไม่เก่งนี่ PUBG ก็ว่าเก่งเนี่ยลากหัวเลยอ่ะ
ไอ้ยิงบอทก็ได้แต่ เดี๋ยวปั๊มยาก่อนเดี๋ยวกูตายเราต้องบูย่าเว้ย
หมูย่าว่ะไอ้สัตว์
สวย
ควายเฮียไฮไลท์ อายุเคไฮไลท์ไอ้สัตว์
ดิ้นอย่างกับหมาเลย
สอง
เราต้องยังไงเราต้อง
เอ๊ะสไนแพท เฮ้ยจะได้สไนแล้วเว้ยเฮีย
นี่คืออะไร เฮ้ย
ไอ้ยังอะกระเป๋าห้าแม่งพลุงพลังหมดเลยไอ้เฮีย
เก็บหมดกระสุนเฮ้ยกระสุนนี่อะไรไม่รู้เก็บหมด
เออกระเป๋าห้ามพลุงพลังหมดเลยไอ้เฮีย
กระสุน สถานการณ์นี่เกมตึงนะจังหวะนี้ไอ้เหี้ยแม่งพวกกูจะเจอบอทเปล่าวะน่าเป็นบอทอ่ะ เฮ้ยแต่กูว่าน่าเป็นคนนะ
บอส โอ้อยู่ไหนกันหมดเนี่ยไอ้หาพ่อเฮียเนี่ย
เฮ้ยมันโคตรเจ็บมันโคตรเจ็บในบ้านหน้าบ้านกูโคตรเจ็บ เฮ้ยแตกแตกแตกเฮ้ยแตก
เฮ้ยเฮียกูโดนสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียเฮ้ยเบอร์3ตั้งไอ้วอลชุบกูหน่อยดี เฮียกูตายเลยเฮียสไนหมามัน อะไรเนี่ยเอาแม่ง ไอ้เฮียตะกี้เอาสไนปาดหัวมันไปเม็ดหนึ่งว่าตายไอ้เฮีย
สไนเถื่อน
เต็มหัวเลย
สไนเถื่อน
สไนเถื่อนไอ้เฮียสไนข้ามแดนไอ้เฮียแม่ง
กูต้องชนะแน่นอนเอาบูยามา เฮ้ยเฮียกูตาย
เงาบุญญา เฮียตาลิบันไหนครับแม่ง
มึงเชื่อจะชนะไหม โอ้
เล่นแต่ Free Fire เฮียไม่เก่งนี่ PUBG ก็เก่งเนี่ยลากหัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวปั๊มยาก่อนเดี๋ยวกูตายเฮียเราต้องบูยาเว้ย
หมูย่า